สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะ Senior Sales ที่บริษัทเพชรยนต์แล้ววันนี้เราอยู่กับช่องรถกระบะ มือ2 by โอ๊ตเพชรยนต์นะครับวันนี้ผมพามาดูรถเข้าใหม่เลยมาถ่ายรถเข้าใหม่เลยนี่เพิ่งทยอยลงเทรลเลอร์มานะครับ นะและคลิปนี้นะครับที่ผมเลือกคันนี้มารีวิวนะครับนะจริงๆเข้ามาหลายคันทั้ง D-Max นะครับทั้ง Revo นะครับมี Vigo ด้วยใครหากระบะ Vigo ติดตามช่องผมไปเลยเดี๋ยวผมมาอัปเดตลงช่องไว้ให้นะครับสำหรับคันนี้นะที่ผมสีขาวที่เห็นอยู่เนี้ยที่ผมมาแนะนำนะครับคือคันนี้เลขไมล์แค่ 30,000กว่าโลสำหรับตัวรุ่น 2.4 Entry นะปี 22.23 ออโต้ครับ Smart Cab นะครับยกสูงเกียร์ออโต้ครับใส่หลังคาแคลรี่บอยมาให้พร้อมเลยนะป้ายทะเบียนสวยด้วยนะ 7887 นะใครที่ชอบเลขประมูลแบบนี้นะห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับช่องทางการติดต่อผมยังเหมือนเดิมนะรายละเอียดทั้งหมดนะดูจบสอบถามรายละเอียดการออกรถกับผมได้เลยนะครับ 0984465222 ID Line OAT 667 ครับติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับว่าสนใจรถคันนี้นะเดี๋ยวผมดูแลให้ออกรถกับผมนะครับผมมีส่วนลดค่าใช้จ่ายให้นะครับในส่วนของการออกรถกับทางผมนะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับช่องทางการติดต่อทุกอย่างกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงแรกเข้าแต่ผมเดินดูเบื้องต้นนะบอกเลยว่าสวยใช้ได้เลยสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับได้หน้าใหม่เข้ามานะครับดีไซน์ใหม่กระจังหน้านะครับการตกแต่งนะวัสดุนะครับจะเป็น2แบบคือโครเมียมและดำเงานะด้านในเนี่ยจะเป็นชิ้นงานแบบพลาสติกนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวโครเมียมเงาเงาสวยๆมาแบบนี้นะครับไฟหน้า projector lens นะครับไฟ LED ไฟเลี้ยวนะครับดีไซน์ใหม่หมดเลย นะแล้วก็ตัวรุ่นนี้ได้ไฟตัดหมอกมาด้วยใส่ไฟตัดหมอกเข้ามาให้แล้วก็สภาพตัวรถ ตัวบริเวณกันชนด้านล่างนะไม่มีครูดนะฝั่งขวา นะครับไล่มานะครับทีละจุดเลยนะครับช่องไฟกันชนหน้านะครับเป็นไงครับเสมอกันแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ให้ดูเลยนะสภาพแรกเข้าสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งด้านหน้าซ้ายหน่อย นะครับ นี่เลยกันชนเหมือนกันครับ ถือว่าแนบสนิทมากนะอาจจะมีริ้วรอยบ้างเดี๋ยวเราลองไปขัดสีลองไปล้างอีกทีหนึ่ง นะครับแต่แบบชนหนักๆมาไม่มีนะครับแล้วฝากระโปรงเองนะครับก็ อาจจะมีแบบติดคราบหมองตามการใช้งานนะครับเป็นธรรมดารถใช้มา4ปี นะครับรถใช้งานมา4ปีแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะแต่มายังน้อยครับไมล์แค่ 30,000 กิโลแต่จะ 30,000 เท่าไหร่ติดตามชมเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยพอเรามาดูนะเห็นไหมใส่ล้อแม็กเป็นแม็กลายใหม่มาแล้วนะครับจะเป็นสีออกสีเทาดำแต่ถ้าเป็นตัวหน้าหล่อโฉมก่อนจะเป็นโครเมียมสีเงินแบบนั้นเห็นไหม นะครับนะเรามาดูใกล้ๆครับคันนี้รายละเอียดตัวแม็กนะครับแม็ก17ยางโยโก นะครับขนาด standard เลย26565นะครับ R17 นะครับยางปี 22เฮ้ยแต่ดอกยางยังเต็มอยู่เลยนะ ยางปี 22แต่เนี้ยน่าจะเสื่อมสภาพแต่เราต้องเปลี่ยนให้อยู่แล้ว ส่วนช่วงล่าง อันนี้นะครับไม่มีสนิมนะ ของเดิมนะครับ ผมให้ดูฝั่งซ้ายเลยทั้งซ้ายแล้วก็ด้านขวา นะครับ ตัวแชสซีเดิมนะครับ ไม่มีผุเนาะแล้วก็ในส่วนของตัว body เนี่ยดูสีนี่ยัง เนียนเสมอกันอย่างนี้อยู่นะ ยังเสมอกันแบบนี้อยู่เลยนะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยว กระจกบานหน้า part เดิมโรงงานนะครับอาจจะมองยากนิดนึงนะ แต่เป็นของเดิมไม่แตกไม่ร้าวด้วยนะ ไม่ต้องไปเก็บงานกระจกคิ้วกันศาสตร์ของแท้จากศูนย์ติดมาให้แล้ว นะครับ เปิดดูภายในนิดนึง โอ้ภายในฝั่งซ้าย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งซ้ายก่อน นะครับ smart cab cab เปิดได้แบบนี้นะครับ เปิดง่ายขึ้นลงง่ายนะครับ ไปหุ้มเบาะหนังมาใหม่ด้วย ภายในตกแต่งโทนสีดำหมดเลย พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็ก3ใบ มีจอนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีกล้องมาให้นะครับ นะแล้วมีช่องจ่ายไฟ power outlet ไปเชื่อมต่อได้เลยนะครับ จะต่อปลั๊กพ่วงอะไรแล้วแต่ได้หมด และได้เกียร์ออโต้6 speed นะครับ ภายในกลิ่นหอมสะอาดนะครับ ไม่มีกลิ่นอับชื้นนะ ไม่เคยจมน้ำมาแน่นอน กาบข้างติดมาจากโรงงานสีดำแบบนี้เลยตัวกันรอย นะแล้วเบาะด้านหลังก็จะเป็นหนังสังเคราะห์แบบนี้นะครับ อันนี้คือถือว่าสภาพดีนะ สภาพดีมากดูเพดานไม่มีคราบยงคราบยันเลย นะครับ ตัวโครงสร้างหัวน็อตเดิม นะครับ แผ่นเพจตัวรถระบุชัดเจนนะปลายปี 22 เครื่องยนต์ 2GD นะ เครื่องยนต์ 2GD สภาพเดิมหมด นะครับ 559,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะ 559 ย้ำราคาอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ Revo เข้าใหม่คันนี้เลย นะรถสวยเดิมยังไม่ได้ปรับสภาพ แต่น่าใช้ใครหาตัว cab ที่ใส่หลังคาแคลรี่บอยเอาไว้ใช้งานนะครับ มีเข้ามาแล้ว นะป้ายทะเบียนสวยรถเดิมครับ นี่อ๋อมีกล้อง ขออภัยนะครับ คันนี้มันมีกล้อง Entry ตัว Minor Change มันจะมีกล้องนะครับ นี่ตัวรุ่นนี้มีกล้องปี 22 ใส่กล้องมาให้ นะขออภัยนะครับ ไฟท้ายยัง ก็เปลี่ยนใหม่นะจากตัวหน้าล็อกโคนะครับ อันนี้ก็เป็น LED นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูด้านในนิดนึง เพราะว่าตัว Entry ตัวปี21มันจะไม่มีกล้อง นะครับ ใส่กันกระแทกกระบะท้ายมาให้ครบนะครับ รถน่าจะไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ นะ อันนี้เจ้าของเดิมเขาห้อยมานะครับ มาดูโครงสร้างตัวรถสะโพกขวา สภาพเดิมครับ สะโพกซ้าย เดี๋ยวรอยพวกนี้ต้องไปเช็ดออกได้นะตรงนี้โอเค ตรงนี้เอาออกได้ ไม่มีปัญหาครับ ด้านท้ายน่าจะไม่มีการชนอะไรมานะครับ กระบะท้ายของเดิมนะครับ โดยรวมโอเคเลยนะครับอันนี้ผมให้ดูเลยนะ ทั้งสองฝั่งนะครับสำหรับคันนี้นะ559 ราคาไม่แรงผ่อน 9,400 9,500 นะครับ เป็นตัว cab ยกสูงใส่ Carryboy Carryboy นี่คือไปใส่มาก็หลายหมื่นแล้วนะ อันนี้ใส่ไปให้เลย จบในราคานี้ไปเลย 559 ผ่อนเริ่มต้น 9,400 9,500 ครับสำหรับคันนี้นะ Revo นะครับ ตัว Entry นะครับปี 22 แต่ว่าจด 23 ไมล์30,000กว่าโลนะมาดูกันว่า 30,000 เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึง เดี๋ยวเปิดกระจกเลยนะครับ ไมล์คันนี้ 38,000โอเคนะครับ ไมล์38,000เกือบเกือบ40,000นะครับ เฉลี่ยแล้วปีละเกือบเกือบหมื่นโลนะครับ ได้พวงมาลัย multifunction มานะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ได้นะ เปิดปิดออโต้ได้ วางแก้วนงแก้วน้ำได้ แต่ว่ายังไม่ได้ push start engine นะครับ มันจะไปอยู่ในตัวรุ่นท็อปเนาะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมให้ดู คันนี้มันมีกล้องมองหลัง มีกล้องมองหลัง Android Auto Apple CarPlay รองรับมาแล้ว Bluetooth ได้ กล้องมองหลังมีนะครับ ตัวกล้องมองหลังมีมาให้ภาพอาจจะไม่ชัดมากแต่มองได้นะครับ มองรู้ว่ามีวัตถุอยู่ด้านหลังนะโอเคนะครับ เกียร์ออโต้วางแก้วนงแก้วน้ำได้หมดเลยนะครับ 559 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 9,400 9,500 บาทเท่านั้นนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยได้นะ ดูนี่ หัวนงหัวน็อตนะครับ ของเดิมประตูเดิมนะครับลำโพงมีมาให้หมด กระจก part เดิมทุกบานนะครับ กระจก part เดิมทุกบานเลยนะคันนี้ใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะอันนี้รถยังไม่ได้ล้างเลย รีบรีวิวก่อนเลยนะครับล้อแม็กก็ไม่มีเบียด ไม่มีครูดได้ดิสหน้าดัมหลังมานะครับยางปี 22 เหมือนกันหมดนะ ยางปี 22 เหมือนกันหมดเลยนะครับ ช่วงล่างเดิมนะครับ อันนี้ช่วงล่างเดิม ช่วงล่างเดิมๆตามนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูแชสซีด้านหลังขวานิดนึงเดี๋ยวมาดูนิดนึงนะครับ โอเค โอเคเลยนี่ของเดิมสภาพเดิมสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวไปล้างไปทำสปาไปปรับสภาพ แล้วก็เอารถเนี่ยไปตรวจนะครับ ตรวจรถนะครับ ตรวจรถรับประกันนะครับ เรามีใบ cer ให้พูดง่ายๆเรามีใบ cer ให้นะ เดี๋ยวคันนี้ไปล้างไปตรวจมีใบ cer ให้ ออกรถกับเรามั่นใจได้เลยว่าได้รถสวย แล้วก็มีมาตรฐานไปใช้แน่นอนนะครับ เบอร์ติดต่อผมยังเหมือนเดิมโทรมาคุยได้เลย ออกรถได้ทุกอาชีพ ติดต่อได้หมดนะทุกอาชีพอยู่ใกล้อยู่ไกลกรุงเทพต่างจังหวัดออกรถได้ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2 บาทกว่าๆคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 8,400 9,400 9,500นะครับ ราคา 559 ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Revo คันนี้นะครับ ปี 22.23 น่าใช้มากนะครับ โทรมาหาผมเลยนะ ถ้าต้องการการปรึกษาเรื่องการออกรถนะครับ ออกรถกับผมนะครับ มีส่วนลดค่าใช้จ่ายให้นะฮะทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับ เดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างด้านหน้า เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะว่าสภาพเนี่ยเป็นยังไงนะสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวมาติดตามกันครับ มาดูภายในห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับรถที่เพิ่งรับเข้ามาวันนี้นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ ตัวรุ่นนี้แผ่นเพจไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะ อยู่ข้างประตู เดี๋ยวผมพาที่ผมพาไปดูมาเมื่อกี้นะ แผ่นเพจไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ เครื่องยนต์เดิม 150 แรงม้า นะครับ ดูนะครับรายละเอียดเห็นไหม ตัวเครื่องยนต์เองเนี่ย แห้งเลยนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับ มาโดยสภาพแบบสมบูรณ์แบบนี้เลย พัดลมหน้าเครื่องทำงานปกติครับ ให้ดูนะ ตัวสภาพตัวเครื่องยนต์ นะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นตัวหม้อลมเบรกนะครับ กล่องควบคุมระบบ ABS นะครับ แล้วก็ตรงนี้ตัวคานด้านใน นะครับ ตัวโครงสร้างด้านในรูน็อตมันจะกลมคมมาแบบนี้เลย นะรูน็อตกลมคมมาแบบนี้เลย อันนี้ให้ดูแบบแรกเข้าเลยสีนี่คือสีเดิมนะสภาพตามการใช้งานจริงมารถปี 22 23 45 รถ 4 ปีนะครับ ผ่านการใช้งานมาจริงๆ สีด้านในมันอาจจะออกด้านๆนิดนึงนะครับ ฝากระโปรงยังคงเป็น part เดิม รูน็อตกลมคมชัดเจนนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ และตัวคานด้านหน้า ยังคงสภาพสมบูรณ์ครับ mark ตำแหน่งด้านหน้าตัว R นะครับ mark ด้านหน้าซ้ายตัว L นะรอยกดทับที่คานหน้าชัดเจนนะ อันนี้ก็ของเดิมเลยสภาพตามการใช้งานจริง ๆ เข้ามานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับรูน็อตยังคงกลมคมเหมือนเดิมครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะครับ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะอันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับ นะเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมายังได้ลูกใหม่อยู่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อ 14 กุมภาเองนะครับวันวาเลนไทน์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างด้านข้างสภาพสมบูรณ์ นะครับหัวกะโหลกนะ ตัวบริเวณในส่วนของ ตัวซุ้มล้อด้านหน้าเห็นไหมจะเห็นเป็นรูๆกลมๆพวกนี้ไม่มีสนิม นะครับ แล้วพอเรามาดูหัวน็อต หัวน็อตเดิมครับอันนี้หัวน็อตเดิมตามซอกไม่มีแบบเม็ดสนิมขึ้นแบบเล็กๆนิดไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวฝากระโปรงเองเนี่ยสภาพสมบูรณ์ตามนี้เลย นะ มีตัวรองกันกระแทกมาให้ด้วยนะ ตรงนี้นะครับ มีรองกันกระแทกตรงนี้มาให้ นะสติ๊กเกอร์ติดอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวรถคันนี้เอาไปปรับสภาพเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวไปปรับสภาพเพิ่มเติมอีกทีนึงนะ ใครที่สนใจนะครับ ก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์ติดต่อด้านล่างนะ 0984465222 นะครับ ส่วน ID Line ครับ OAT 667 เบอร์นี้ติดต่อกันเข้ามาได้นะ ย้ำราคาอีกรอบหนึ่ง 559,000 บาทสำหรับคันนี้นะ รถเลขไมล์30,000กิโลและผ่อนอยู่ประมาณสัก 9,400 9,500 เท่านั้นเองนะครับ รีบติดต่อทักแชท add ไลน์ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ นัดดูรถกันก็ได้ เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยมินบุรีนี่เองนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับ ก่อนจากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไว้ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ